มาลุ้นกันว่า ปู่เต่าจะขึ้นบันไดได้ไหม แล้วหึ้นเฮิรนหลานได้บ่ เอามาแล้วก็หึ้นดู แอะเหมยแหละ โอ้ย ซ้ำนี้ก็เหมยบ่ซะ โอ้ย ย่างมาแต่สิเลอ ย่างมามาฮอดบันไดเฮิรนแล้วไปมาจึงกันนะ ปีนดู ลองปีนดู เอา ปีนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นสิขึ้นได้บ่ เพิ่นสิขึ้นบันไดเฮือนเฮาได้บ่ เอา เอา ขึ้นบ่ได้ก็หนีเพิ่นว่า เอา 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 ขึ้นแล้วครับ โอ้ ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง เอาโชคนำกันพี่น้อง จักมาแต่ทางใด อืม เอาปีนขึ้นบันไดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเบิ่งซอยผมนะพี่น้อง หากบ้านเลขที่หากอ้อไปแล้ว คือว่าอ้อเลขลาวหมู่บ้านหมู่ก้อนนะบ่ สี่หกนะ บ้านเลขที่ออกไปแล้ว สี่สิบหก ออกไปแล้วนะครับ อ่า ไม่ต้องลุ้นบ้านเลขที่นะฮะ <laughs> จะมาแต่ทางใดปู่ เอาคืนดู เอาคืน คืนเฮือนดู มาฮอดแล้วก็มาเบิ่งเฮือนซาน ลูกหลานก็เอาคืนไปมันได้ดู เอา อึบ อึบ อ้าว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ อะไรเอา เออ หยังจับเจอได้ ขึ้นไป <laughs> โอ้โห สิไปตีกลองบ่บาดนี้ อ้าว เว้าไปเลยปู่เฮาบาดนี้ สิไปตีกลองบ่บาดนี้ อ้าว